สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้อัด 7 วัน หมายถึงคลิปวิดีโอนะ ไม่ได้หมายถึงคลิป short 7 วันแล้ว ที่ผมหายไปก็ ผมก็ไปติดเกมติดนู่นติดนี้ ผมก็ไม่ค่อยจะมาอัดคลิป อันนี้ ข้างๆ อ่าฮะ ก็ ถือว่าสวยใช้ได้ครับ เป็น skin ที่ผมชอบใช้มากเลย ถ้าเป็นก็ดูได้ครับ เวลาเรายิงก็ โดนด้วย เนี่ยครับ มันเล็งง่าย แถมตีไวด้วย ซึ่ง skin นี้ผมทำประมาณ 3-4 วัน ไม่นับว่าที่ผมหายไปด้วย เพราะผม นอนซึมไป 1 สัปดาห์กว่าผมจะมาได้ skin นี้ ซึ่งผมนอนซึมยังไงก็นอน แบบ จะทำไงดีวะ เล่นไม่ได้ ไม่เอาก็ได้ skin นี้ แต่ผมทำไปทำมาผมก็ได้ skin นี้มาแล้ว กว่าจะได้มา ก็ สวยนะ skin นี้พูดถึง เป็น skin ผู้หญิง โอเค อย่าพูดมากทำเพไปดูใน map The Battle Bricks ได้เลย ก็ เกมนี้ chap มันเป็นนับยังไง มันนับเป็น chapter ซึ่งผมก็ไม่ต้องสอนก็ได้นะ เพราะคนอื่นเขาก็สอนมาเยอะแล้วแหละว่าไป chapter ไหนก็ได้ skin ก็ เอาไงครับ chapter 4เนี่ย chapter สุดท้ายของ Battle Bricks เนี่ย ก็ไปดูช่องคนอื่นก็ได้นะครับ เพราะเขาก็น่าจะสอนผ่านแต่ละ chapter ด้วยก็ พิมพ์ก็ได้เลยว่า The Battle Bricks วิธีผ่านแต่ละ chapter มีขึ้นแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่แน่น่าทำคลิปสอนหรอก เพราะผมก็เล่นมาค่อนข้างจะ เหนื่อยนะ เพราะผม AFK กว่า AFK ทั้งวันนะ คลิปแนว ไอ้แบบนี้ผม F เดี๋ยวผมสอนวิธี AFK แล้วกัน วิธี AFK ก็คือเราเข้าไปตรงนี้ นี่ หน้า10ตรงนี้ ไปด่านที่10ของ chapter แรก แล้วเราก็กดเข้าไปเล่น แล้วก็ spam speed battler ไปเลยเนี่ยครับสแปมไป มันไม่ตายหรอก เราไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลย เนี่ยสแปมเนี้ย เนี่ยผมสแปมนะ สแปมไปเรื่อยๆจนตัวเนี้ยตาย ก็แค่นั้นก็สบายแล้ว เลือดไม่เยอะแล้วแถมฟาร์มง่ายด้วย3 นาที20ประมาณ50 วิเนี่ยตายแล้วเนี่ยแป๊บเดียว เห็นไหมบ้านเลือดไหล ไหลไหลเป็นน้ำตอนนี้ เรียบร้อย ก็สแปมไปเรื่อยๆร่างแรกก็ได้นี่อันนี้ผมใช้ร่างสองเพราะว่า ด่านสุดท้ายผมต้องใช้ร่างสองสู้กับไอ้ตัวนั้น พอเราได้ปุ๊บ เราจะได้ XP มาพอ XP นี้เอาไปทำอะไรก็ ไปอัปเกรดตัวละครหรืออัปเกรดฐานก็ได้เนี่ย ซึ่ง แต่ละ chapter มันจะมี level max ของตัวเองก็ max ถ้า chapter 1 max ประมาณ10ถ้า chapter 2 max 10 max level max 12แต่ถ้า chapter 3 max 14แต่ถ้า chapter 5 chapter ที่4 max 16 level max 16ถ้าเป็นฐาน แต่ถ้าเป็นมอนถ้าเป็นไม่ใช่มอนดิไอ unit ของเรา ก็ chapter 1 max 10 chapter 2 max 15 chapter 3 max 20 chapter 4 max 25อัพให้จนเวล max 25นี่คือถ้าอันนี้ที่เลเวล30ก็คือผมผ่าน chapter 4แล้วมันจะเวล max 30ถ้าอัพตันเราก็ผ่านอยู่แล้ว เซตที่ผมใช้ผ่านอันนี้เซตที่ผมผ่าน chapter battle ผมไม่อ่านแล้วกัน ก็ ไปดูช่องของใครก็ไปไม่ต้องไปดูช่อง ไปดู YouTube ไปดูอะไรอ่ะ ไป search ดูใน YouTube ได้ครับเพราะเขาก็สอนเยอะอยู่แบบนี้ วิธีผ่านไปแต่ละ chapter ถ้าคลิปนี้ผมอธิบายไม่รู้เรื่องก็นะครับ ผม คลิปจะไม่ยาวมากเพียงพอใด ท่านผมก็ปิดคลิปแล้ว ก็ อย่าลืมนะครับก็ อย่าลืมลดเสียง ก่อนดูคลิปนี้ เพราะผมไม่รู้ว่าเสียงผมจะดังหรือไม่ดังเพราะผม ถ้าผมพูดเบาเสียงในคลิปมันจะเบาเกินไปแต่ถ้าผมพูดดัง <laughs> เสียงมันจะดังเกินไปก็คือผมต้องไป อัดคลิปแล้วผมก็ต้องไปดูว่าผมพูดดังหรือไม่ดัง เอาละคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายแล้วผมก็ไม่อยากเสียเวลามากด้วย โอเคไปละ เดี๋ยว ถ้าเราผ่าน chapter 4 ได้เราจะได้ skin Martyr ของ 1x ใน Forsaken แล้วถ้าเราเล่นไดถ้าเรามีคนถ้าผู้เล่นบางคนเล่น Die of Death ด้วย คุณอาจจะได้ skin ของคาเคน skin ของ จีซัต ก็ไอตัวเนี้ยไอตัวใหญ่ๆเนี้ยหัวชา อ๋อ ถ้าเราผ่าน chapter 4 ได้เราจะได้สองตั้งเราได้2 skin ใน2เกม นะฮะ2 map 2 map พูดผิดอีกแล้ว พูดผิดตลอดเลยเรา โอเคไม่มีอะไรละ จบละ